สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่อยากจะกู้ที่ดิน กู้ซื้อที่ดินเนี่ยแหละไม่ต้องใช้เงินฟังทางนี้ แล้วต้องบอกแบบนี้ครับคุณสามารถทำได้แล้วผมจะบอกความลับอย่างหนึ่งว่าทุกธนาคารเนี่ยเขาก็ให้กู้ที่ดินหมดแหละแต่มีธนาคารหนึ่งครับที่คุณจำเป็นต้องรู้เพราะว่าเขาให้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินเขาให้กู้สูงสุดนะครับณช่วงนี้นั่นได้แก่ธนาคารกรุงเทพฟังชัดๆนะครับธนาคารกรุงเทพให้กู้สูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินครับและที่ดินนั้นนะครับที่ธนาคารปล่อยกู้เนี่ยจะต้องอยู่ในเขตเทศบาลนะฮะจะอยู่หลังเขาหลังป่าหลังดงไม่มีโฉนดไม่มีโฉนดไม่ได้เลยนะครับธนาคารไม่ปล่อยนะฮะตรงนี้และที่คุณจะกู้ได้นะครับในกทมส่วนใหญ่เนี่ยอยากกู้กันในกทมแต่กรุงเทพมหานครเนี่ยต้องบอกว่ากู้ได้ไม่เกินสองไร่นะครับส่วนต่างจังหวัดเนี่ยกู้ได้ไม่เกินสิบไร่และธนาคารกรุงเทพนะครับท่านก็จะให้กู้เป็นแบบสินเชื่อธุรกิจเป็นเวลา เจ็ดถึงสิบ ปีนั่นเองนะครับและต้องบอกว่าดอกเบี้ยเนี่ยจะไม่ใช่เหมือนดอกเบี้ยบ้านนะครับเพราะว่าสินเชื่อธุรกิจเนี่ยเป็นดอกเบี้ยที่สูงกว่าดอกเบี้ยบ้านนะครับตรงนี้คุณจะต้องดูเงื่อนไขให้ชัดเจนนะครับแต่ถ้าคุณจะกู้แบบดอกเบี้ยบ้านอ่าเราก็มีเทคนิคให้เพราะว่าเราคือ vinvestor นะฮะไปดูกันซึ่งเทคนิคที่ vinvestor กำลังจะบอกนะครับก็คือคุณจะต้องแจ้งกับธนาคารว่าในระยะไม่เกินสามปีนี้เนี่ยคุณมีแผนจะสร้างสิ่งปลูกสร้างขึ้นมาบนพื้นที่ดินนั้นนั่นเองเพราะการที่คุณจะสร้างสิ่งปลูกสร้างเนี้ยจะทำให้คุณได้ดอกเบี้ยแบบเป็นดอกเบี้ยบ้านนั่นเองนะครับแหมตรงนี้เอามาบอกกันนะฮะเรื่องนี้เรื่องเรื่องใหญ่มากเลยนะฮะแต่อย่าลืมนะฮะตรงนี้สำคัญถ้าคุณบอกว่าจะสร้างแล้วคุณต้องสร้างนะครับเพราะว่าภายในระยะเวลาสามปีที่คุณกู้ไปเนี่ยธนาคารจะมาตรวจสอบนะครับว่าคุณได้สร้างสิ่งปลูกสร้างหรือไม่เพราะว่าถ้าคุณไม่สร้างนั้นธนาคารก็จะกลับมาคิดเป็นดอกเบี้ยสินเชื่อธุรกิจซึ่งแพงกว่านั่นเองนะครับแล้วหวังว่าคลิปนี้สำหรับคนที่จะกู้ที่ดินนะครับคงได้ประโยชน์สูงสุดเลยนะฮะและสุดท้ายนี้นะครับลากันไปด้วยสโลแกนคูลๆของเรานะครับให้งานเอเจนต์เป็นเรื่องง่ายๆเพราะเราคือ vinvestor โชคดีครับ